ที่ป่านันทนาการหินสามวาฬในเขตป่าสงวน ป่าดงดิบกะลา ป่าภูสิงห์และป่าดงสีชมพู ท้องที่บ้านนนไทรทอง หมู่ที่ 8 ตำบลโคกก่อง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ หรือที่รู้จักกันในนามภูสิงห์ ในช่วงวันหยุดยาว 3 วันช่วงวันรัฐธรรมนูญ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทยอยเดินทางเข้าเยี่ยมชม ความงดงามทางธรรมชาติที่บริเวณจุดชมวิวหินสามวาฬ เพื่อชมทัศนียภาพที่งดงามในช่วงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า นอกจากนี้ภูสิงห์ยังมีจุดชมวิวที่สำคัญๆ เช่นจุดชมวิวถ้ำฤาษีสร้างร้อยบ่อและหินหัวช้าง โดยนักท่องเที่ยวเริ่มคึกคักตั้งแต่ในช่วงเช้าก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นจากเทือกเขาฝั่งสปป.ลาว มีนักท่องเที่ยวมาเพื่อรอชมแสงอาทิตย์กระทบกับสายหมอก สร้างบรรยากาศสุดประทับใจ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายอุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะจุดชมวิวหินสามวาฬ และตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาแบบครอบครัว หมู่คณะ รวมถึงเป็นกรุ๊ปทัวร์ต่างๆ มีนักท่องเที่ยวกว่า 1,000 คนเข้าชมจุดท่องเที่ยวและจุดชมวิวต่างๆ อย่างต่อเนื่อง นางสุภานีวงศ์วิเชียรนักท่องเที่ยวรายหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าตนพร้อมพี่น้องรวม 3 คนเดินทางมาจากปัตตานี มาเที่ยวบึงกาฬได้ 3 วันแล้ว เหตุผลที่มาเที่ยวบึงกาฬเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ โดยหลังจากมาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬก็รู้สึกประทับใจอย่างมาก เพราะผู้คนน่ารัก อาหารการกินก็อร่อย เสียอย่างเดียวที่ตนไม่ค่อยรู้จักที่เที่ยวมากนัก แต่จะกลับมาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬอีกอย่างแน่นอน โดยตั้งใจว่ากลับบ้านไปครั้งนี้จะไปอุ่นเครื่องเตรียมพร้อมร่างกาย มาขึ้นถ้ำนาคาในอนาคต โดยนักท่องเที่ยวรายนี้บอกในตอนท้ายว่าอยากให้คนไทยมาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆ เมืองไทยมีที่เที่ยวสวยงามมากมาย ก่อนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศ ขอให้มาเที่ยวในเมืองไทยให้ครบก่อน
ครับวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ บ้านอยู่ปัตตานีค่ะ มา3 วันแล้วค่ะ ออกมาตั้งแต่วันพฤหัสค่ะ
ครับทำไมถึงมาที่บึงกาฬ
ค่ะ อยากมาเที่ยวค่ะ อยากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ
หลักๆคือเรามา
ไหว้พระ
ไหว้พระใช่ไหมครับมากับใครบ้างครับ
ค่ะ 3 คนพี่น้องค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่มาที่นี่รู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
ประทับใจค่ะ ผู้คนน่ารัก อาหารการกินก็อร่อย เสียอย่างเดียวไม่ค่อยรู้จักที่เที่ยว
อืมแล้วจะกลับมาอีกไหมครับ
กลับค่ะ เดี๋ยวกลับไป warm up ก่อนจะขึ้น ภูนาคา
อ๋อถ้ำนาคาใช่ไหม
ค่ะถ้ำนาคา
อืม แล้ววันนี้ตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ตกด้วยไหมครับหรือว่า
อ๋อพระอาทิตย์ตกที่นี่เหรอคะ
ใช่ใช่ครับจะมีอยู่ที่สางร้อยบ่อ
อ๋อคงอยู่ไม่ถึงค่ะ คงไปดูที่บึงโขงหลง
อืมตอนนี้หลังจากเสร็จนี้ก็จะไปบึงโขงหลงต่อ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็ในวันนี้อยากจะให้ฝากเชิญชวนทางบ้านหน่อยครับให้มาเที่ยวที่บึงกาฬ
ประเทศไทยมีที่เที่ยวน่าเยอะที่เที่ยวเยอะนะคะ ก่อนที่จะไปเที่ยวเมืองนอกเที่ยวเมืองไทยให้หมดก่อนค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขณะที่นายสมเพชรเสถียรพูลสุขนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าตนและครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดตัดสินใจมาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬเพราะถูกใจที่เที่ยวในจังหวัดบึงกาฬตั้งใจจะมาเที่ยวในช่วงวันหยุดความประทับใจคือจังหวัดบึงกาฬมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายวิวสวยที่เที่ยวดีทุกอย่างวันนี้นอกจากมาที่หินสามวาฬแล้วยังไปขึ้นภูทอกมาด้วยแม้มีสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งมีอาการเข่าเสื่อมแต่ก็สามารถขึ้นภูทอกได้พร้อมบอกอีกว่าสนุกมากส่วนวันต่อไปตั้งใจจะไปขึ้นถ้ำนาคาพร้อมทั้งเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬกันเยอะๆ
ร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ดมาสกลนครมานี่แหละค่ะ
อืมทำไมถึงมาที่บึงกาฬครับ
โอ้มาหาที่เที่ยว
ว่า
ถูกใจที่เที่ยวจังหวัดบึงกาฬที่เที่ยวเยอะแยะ
อืมแล้วเป็นไงครับมากี่วันครับ
มา2 วัน
2 วัน
อืมความประทับใจเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ยอด ดีค่ะ
ดียังไงบ้างครับ
ค่ะ
ดียังไงบ้างครับ
ก็ที่เที่ยวดีทุกอย่างอ่ะ
วิวสวย
อืม
สวยด้วย
เรื่อง
วิวสวย
อืม
บรรยากาศ
สวยทุกเที่ยวทุกที่ที่ไปภูทอกก็ สนุกสุดยอด ขนาดขา
แต่เหนื่อย
ไม่ดีก็ยังขึ้นได้
โอ้ สุดยอด
ยังเข่าเสื่อมยังขึ้นได้เลย
พรุ่งนี้ไปต่อ
พรุ่งนี้จะไปขึ้น ถ้ำนะคะ
อืม
ไม่รู้จะไหวไหม <laughs> คงไหวอยู่นะ
ครับ ไปครับสู้ๆนะครับ ครับอยากให้เชิญชวนทางบ้านมาเที่ยวที่บึงกาฬหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
เอาพูดให้หน่อยสิ
ก็ทุกคนนะครับที่เห็นข่าวนะครับที่อยู่ ต่างจังหวัดบึงกาฬมีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับแบบ บึงกาฬมีหลายที่ที่ต้องการอยากให้เที่ยวนะครับช่วยกันมาเที่ยว
วิวสวยๆทั้งนั้นเลย
เพื่อจะพัฒนาจังหวัดบึงกาฬให้ได้เจริญมากกว่านี้ครับ
ทั้งนี้จำนวนนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลมาเที่ยวชมหินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬอย่างต่อเนื่องสามารถสร้างรายได้ให้กับอาสาป่าไม้ภูสิงห์ที่มีรถยนต์ไว้ให้บริการขึ้นลงรวมถึงร้านค้าร้านขายของที่ระลึกต่างๆให้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วย จตุรพรผานาคถ่ายภาพทินัทยาณชาเตชสิทธิ์ทีมข่าวสวท.บึงกาฬ รายงาน